สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 23 เดือน 3 ปี 2566 <coughs> เวลาประมาณบ่ายโมง 11 ตอนนี้เป็นเวลาปิดตลาดช่วงเที่ยง ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ที่สำคัญที่สุด ที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในปีนี้ คือเมื่อคืนนี้เนี่ยมีการประชุมของเฟดทุกคนต่างก็ เฝ้ามองดูว่าเฟดเนี่ยจะประชุมออกมาแล้วเป็นยังไง ผมก็ นั่งฟังเมื่อคืนกับมานั่งเก็บตกกับบทวิเคราะห์ ตอนเช้า ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆก็คือว่าอย่างนี้ ก็คือว่าเฟดเนี่ย ขึ้นดอกเบี้ย 0.25 เป็นไปตามคาด แต่ยังคงเขาเรียกว่าเพดานดอกเบี้ยไว้อยู่ที่ 5.1% นะ หลังจากที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย 0.25 เมื่อคืนนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ดอกเบี้ย มันอยู่ที่ 5 นะ การที่ดอกเบี้ยอยู่ที่ 5% เนี่ยก็หมายความว่าเฟดอาจจะขึ้นได้อีกแค่ครั้งเดียวแล้วก็หยุดหรืออาจจะหยุดเลยก็ได้ นะเป็นอย่างนี้นี่คือสถานการณ์ทำให้ <coughs> มีการคลายความกังวล ก็เลยทำให้ ดาวโจนส์เนี่ยนี่คือกราฟดาวโจนส์นะ ขึ้นไปเลย200จุดจากลบอยู่ประมาณ100หรือ100จุดประมาณนี้ขึ้นไปเลย200จุดนะมีการคลายความกังวล แล้วก็ มีคนถาม ว่าแล้วการที่หยุดขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยจะทำให้ชนะเงินเฟ้อหรือเปล่า เฟดบอกว่าอย่างนี้เฟดบอกว่าการที่เกิดแบงก์รันและระบบธนาคารเป็นอย่างนี้เนี่ย จะทำให้การปล่อยเงินกู้ของธนาคารน่ะเข้าสู่สภาวะเงินฝืดก็คือไม่อยากจะปล่อย ส่วน <coughs> เงินตอนนี้เขาถอนจากแบงก์เล็กก็ไปแบงก์ใหญ่ถูกไหมแบงก์ใหญ่ก็ไม่กล้าปล่อยอีกก็กลัวเกิดแบงก์รันอีกก็นั่งทับเงินฝากไว้ นี่ก็อาจจะทำให้ช่วย <coughs> สถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ย ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่เฟดเขาคาดไว้นะ เสร็จปุ๊บ จูๆมีอยู่ช่วงหนึ่งดาวโจนส์เนี่ยร่วงตกลงมาเลย <coughs> ร่วงตกลงมาเนี่ย เพราะอะไรสาเหตุเพราะอะไรเท่าที่ผมไป ตรวจดูตาม แหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะมีอยู่2แหล่งข้อมูลซึ่งตอนนี้ผม จะมาเล่าให้ฟังก็คือแหล่งแรกคือเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า เฟด คงเพดานดอกเบี้ยปีนี้ไว้ที่ 5.1 เสร็จปุ๊บปีหน้าคือปี 67เนี่ยเฟดคงเพดานดอกเบี้ยไว้ที่ 5.3 เอ้ยไม่ใช่โทษที 4.3 4.3 ปีนี้ 5.1 ปีหน้า 4.3 ก็หมายความว่าเด็กดอกเบี้ยจะลดลงถูกไหม คนไปเข้าใจว่านี่มีนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งเขาบอกว่าคนไปเข้าใจว่า เฟดจะลดดอกเบี้ยคืออาจจะเพิ่มครั้งหนึ่งก็คือไตรมาสต่อไปเฟดประชุมเฟดปุ๊บเฟดอาจจะเพิ่มครั้งหนึ่งแล้วพอไตรมาสที่3ปีนี้ก็จะลดแล้วแล้วไตรมาสที่4ก็จะลดลงอีก ซึ่ง นักข่าวก็ถามว่าการที่ตลาดคาดแบบนี้นักข่าวตอนที่ถามเฟดอยู่เนี่ยถามว่าการที่ตลาดคาดแบบนี้เนี่ยถูกต้องไหมครับ เฟดบอกว่าไม่เคยมีอยู่ในหัวเลยว่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้ ดาวโจนส์ช่วงเวลานั้นเนี่ยเข่าอ่อนตบลงมาเลยพร้อมกับ บิตคอยด้วยตกลงมาเลยแล้วเฟดก็ยังย้ำด้วยว่าไม่แน่นอนไม่มีทางแน่นอน ย้ำแบบนี้ด้วย นะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาจะลดดอกเบี้ยปีหน้าเนี่ยผมมองสมมุติว่าตอนนี้5ถ้าจะลงมาเหลือ 4.3 เนี่ยสมมุตินะ แสดงว่าปีหน้าเนี่ยจะไม่ลดทุกไตรมาสด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ผมมองตอนนี้ก็คืออาจจะเว้นไปประมาณไตรมาสหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยนะอาจจะ2ด้วยซ้ำ ถูกไหมแล้วก็ไปลดช่วงท้ายๆก็คือไตรมาส3ไตรมาส4ลด 0.25 0.25 นี่คือปีหน้านะ ก็จะกลายเป็นประมาณสัก 4.3 โดยประมาณ อาจจะประมาณนี้ ก่อนที่นักข่าวจะถามเฟดเนี่ยเขาจะมีรายงานออกมาเป็นเอกสารออกมาเรียกว่า drop off drop off บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าปีนี้ 5.1 ปีหน้า 4.3 นะ ซึ่งผมมองว่าเหตุผลที่ดาวโจนส์ร่วงลงมา 500 จุดเมื่อคืนนี้ ไม่น่าที่จะ เป็นเพราะสาเหตุนี้สาเหตุที่คนไปเข้าใจว่า เฟดจะลดดอกเบี้ยปีนี้ แล้วพอนักข่าวไปถามเฟดบอกว่าไม่เคยมีอยู่ในหัวแล้วช่วงจังหวะเวลาเดียวกันเนี่ยทำให้ดาวโจนส์ตก แต่มีเหตุผลหนึ่งที่นักวิเคราะห์ท่านหนึ่งเขาพูดออกมาคือ ช่วงเวลาคู่ขนานนั้นเนี่ย เจเน็ตเยเลนเนี่ย ได้ไปให้คำแถลงต่อสภาสหรัฐ พูดอยู่คำหนึ่งบอกว่า เธอไม่มีนโยบาย ที่จะอุ้ม ทุกอย่างของแบงก์ เวลาเกิด bank run เนี่ยเจเน็ตเยเลนเนี่ย เขาประกาศว่าไม่ต้องห่วงเขามีเงินสำรองพอที่จะ รับประกันเงินฝากทุกคนอุ้มทุกคนแต่ถ้าจะอุ้มทุกอย่างเนี่ย จะต้องเข้าสภาสหรัฐก่อนคำว่าอุ้มทุกอย่างก็คืออุ้มแม้กระทั่งบอนด์ หรือพันธบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ธนาคารไปติดหนี้เอาไว้อุ้มทุกอย่างนี่ก็เป็นอย่างนี้ คราวนี้ พอเจเน็ตเยเลนพูดแบบนี้เนี่ยดาวโจนส์ร่วงลงมาเนี่ย คนคงแบบเฮ้ยทำไมอ่ะเพราะว่ามันเกิดกรณีอะไรขึ้นมามันเกิดกรณีที่คนไม่พอใจเครดิตสวิส เครดิตสวิสเนี่ยนะมีบอนด์พันธบัตร A1 ที่ออกมาแล้วรัฐบาลสวิสบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อุ้มฉันจะไม่ช่วยเธอนะ ซึ่งมันเป็นไปตามเขาเรียกว่าอะไรเงื่อนไขการลงทุนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าเขาอุ้มเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในเครดิตสวิส เจเน็ตเยเลนก็ไปแถลงต่อสภาประมาณนี้ ซึ่งถ้าเขาจะอุ้มให้หมดเนี่ยสภาต้องอนุมัติก่อนเจเน็ตเยเลนก็เลยไปบอกว่าท่านก็ไปพิจารณากันก็แล้วกันนะว่าท่านจะอนุมัติไหม แต่สำหรับเธอเธอโยนไปที่สภาของสหรัฐว่าไม่ได้คิดว่าจะอุ้มทุกอย่าง นี่เจเน็ตเยเลนพูดอย่างนี้ ผมเข้าใจว่าตอนนั้นช่วงเวลานั้นเนี่ยคนไปคิดว่า เฮ้ยไม่ได้อุ้มทุกแบงค์ ไม่ได้อุ้มทุกแบงค์เหรอหมายถึงว่าแบงค์ที่จะล้มต่อจากนี้เนี่ย เธอจะไม่อุ้มเหรอทุกแบงค์เหรอ คือเธออุ้มเงินฝากทุกแบงค์ที่จะล้มต่อจากนี้ เหมือนกับที่เธอเคยให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ แต่ไม่ได้อุ้มทุกอย่างของแบงค์ที่ล้มเช่นออกพันธบัตรหรือออกบอนด์แล้วคนที่ไปซื้อบอนด์เนี่ยเธอไม่อุ้ม ตรงนี้มากกว่าที่ผมว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้ดาวโจนส์ตกลงมานะ จบ ก็อยากจะ เป็นบันทึกเอาไว้เผื่อวันหน้าวันหลังมาเนี่ยปีหน้าเนี่ยจะมาดูของตัวเองแล้วดูว่าตัวเองคิดถูกหรือคิดผิดหรือเปล่าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ